สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้หรูมาแนะนำกันเลยนะครับนะวันนี้ค่อนข้างจะใหม่หน่อยนะครับนะก็เป็น Toyota Venturi นะเป็นรถปี 2012 ครับเครื่องก็เป็นตัว 2.7 นะครับไม่เคยติดแก๊สนะเจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับ นี่ความนิ่มนี่ระดับ 10 นะครับช่วงล่างนี่นิ่มหนึบครับ แอร์หนาวทั้งคันครับภายนอกภายในนี่สวยเดิมๆครับ นี่ใครอยากได้รถ ไว้ใช้เป็นรถ ครอบครัวออกทริปท่องเที่ยวต่างๆครับสภาพดีๆใหม่ๆครับนะก็ลองดูคันนี้แล้วกันนะครับนะ ราคาคันนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ 520,000 บาทครับ 520,000 บาทใครอยากได้รถ ตู้เท่ๆใหม่ๆนะไว้เที่ยวก็ลองดูแล้วกันนะครับ คันนี้ สามารถติดต่อไปได้ครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะสามารถติดต่อเข้าไปเลยนะคันนี้เจ้าของบอกว่า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับนะฟรีดาวน์นะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับนะรถสภาพแบบนี้นะครับสวยๆใหม่ๆนะ บางคนนี่ก็ อยากได้รถไปใช้นะครับนะไม่อยากไปเก็บเพิ่มนะครับก็ ลองดูรถแนวนี้บ้างนะสภาพใหม่ๆกลางๆครับนะไม่เก่าจนเกินไปครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ